ไม่อยู่สลายวันนะคะ พามาดูบอนสี เขาไม่โดนแดดนะคะ นี่โย่งหมดเลยดู แต่ละต้นนี่โอ้ย สูงประมาณ 30 เซนเลยแต่ละต้นโย่งหมดเลยค่ะ ไม่ได้อยู่สลายวัน ไปอยู่ภาคใต้มานะคะ มาดู แต่ละต้นเลยเสียดายมากเลย ดูโอ้ เสียดาย อันนี้สวยค่ะ อันนี้เขาชื่อว่าศิลาหุ้มท้องนะคะ ในสีสันเขาโย่งค่ะ คุณผู้ชมค่ะเขามันก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ดู เขาเรียกว่าศิลาหุ้มท้องนะคะ บอนสีที่สวยนะ จริงๆแล้วเขาสวยกว่านี้อีกนะ แต่ว่า เขาไม่ค่อยโดนแดดค่ะพักนี้พัทยามันร้อนนะ แต่มันไม่มีแดดนะ บอนสีก็เลยเป็นแบบนี้ มาดูอันนี้ อันนี้สวยมากดีเป็นถ้วยเลย อันนี้เขาเรียกว่าดาวเหนือนะคะ สีสันเขาก็จะสวยงามแบบนี้เลยดู นี่ดูโย่งเลยสูง 30 เซนอันนี้ดาวเหนือเหมือนกันนะคะ ดาวเหนือเหมือนกัน เดี๋ยวจะต้องมาดูแลเขาใหม่แล้วค่ะ คุณผู้ชม ดู พอเขาโย่งก้านเขาจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ ดู แต่ละต้นโอ้ยโย่งหมดเลยเสียดายมากๆเลยเนาะ ดู ดูอันนี้ก็สวย นี่โย่งหมดเลยเดี๋ยวต้องดูแลเขาใหม่ อันนี้ก็ทิพวารีนะคะบอน อันนี้สวยจริง นี่ มันโย่งมากเลยนะคะดูสีสันมันก็เลยไม่สวย พอโย่งแล้ว แดดมันไม่ค่อยโดนแดดนะคะ ที่เขาโย่งแบบนี้ เพราะเขาไม่โดนแดดนะคะ ก็เลยต้องเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะตัดทิ้งนะคะ ตัดทิ้งแล้วก็เดี๋ยวเลี้ยงเขาดูใหม่เนาะดูแลเขาใหม่ ดู มาดูอันนี้เหมือนกัน อันนี้พอโย่งเสร็จดู ไอ้นี่หมดเลยดูดิ โอ้ เสียดายมากเลย อันนี้ที่เพิ่งถ่ายไปให้ดูเมื่อคลิปก่อนนะคะนี่ อันนี้ที่ให้ดูไปคลิปก่อนนะคะอันนี้ที่เขาว่าสีปราดนะคะ ดู โอ้ เสียหายหมดเลยโย่งเกินนะคะเขาทานก้านเขาไม่ไหว เดี๋ยวเราตัดแต่งเขาแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้เขาใส่ดินให้เขาใหม่เนาะ มาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเทพเทวานะคะ บอนสีที่สวยมากๆเลย ใบเขาจะใหญ่ ๆ แบบนี้เลย แต่ว่าก็เสียดายนะคะ เพราะว่าเขาโย่งนะคะ เขาโย่งมาก เพราะไม่โดนแดดนี่แหละที่พัทยานะ ฝนไม่ตก แต่ว่ามันครึ้มทั้งวันเลย อากาศมันก็เลยแบบ ร้อนนะ ร้อนพอทีเนี้ยบอนสีไม่ค่อยโดนแดดนะ มันก็เลยโย่งแบบนี้เลยดู อันนี้สีสันเขาสวยมากนะคะนี่ ใบใหญ่มาก พอใบเขาใหญ่ก้านเขาโยงเนี่ยเขาทานใบไม่ไหวนะดูดิ ดูใบเขาก็จะเป็นอยู่แบบนี้เลยเสียดายเนาะ เดี๋ยวดูแลเขาใหม่ค่ะ ดูแลเขาใหม่เพราะว่าเอาใส่ไว้ในตู้นะคะ เอาใส่ไว้ในตู้ ไม่ค่อยได้โดนแดด ทานใบไม่ไหวนะใบเขาใหญ่เกิน นี่ ดูอันนี้เหมือนกัน อันนี้ก็ไม่ค่อยโดนแดดนะคะ สีสันเขาเลยเป็นแบบนี้เลย เสียดายเนาะ ดู สีสวยมาก ใบใหญ่มาก เทพเทวาเมื่อก่อนนี้ราคาจะแรงมากๆเลยนะคะ ราคาแรงมาก แต่ตอนนี้ราคาจับต้องได้แล้วนะคะ เขาเรียกว่าเทพเทวา บอนสีที่น่าเล่นมากๆเลยนะคะ สีสันเขาสวยเลยค่ะคุณผู้ชม นี่แล้วก็มาต่อด้วยต้นนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเจ้าหญิงนะคะ ที่หนูให้ดูเมื่อกี้นะ นี่เขาไม่โดนแดดนะ จริงๆแล้วเขาจะต้องเป็นสีชมพูนะคะ พื้นใบเขาจะเป็นสีชมพูเขียว แล้วก็ก้านกระดูกของเขาอย่างนี้จะเป็นสีขาวนะคะ เวลาเขากัดสีได้เต็มที่เขาจะสวยมากๆเลย อันนี้เขาไม่ค่อย โดนแดดนะ เหมือนที่หนูบอกไว้นะ เขาเลยกัดสีน้อยไปหน่อยนะ เขาเรียกว่าเจ้าหญิงนะคะ บอนสีที่น่าเล่นมากๆเลยนะคะนี่ เขาโยงเหมือนกัน อันนี้ประมาณ20 เซนติเมตรนะคะ สีสันเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ที่จริงเขาสวยได้มากกว่านี้นะ เสียดายอยู่นะ เนี่ย เดี๋ยวดูแลเขาใหม่ค่ะ ไปอยู่ใต้ซะหลายไอ้นี่นะจะเป็นเดือน พอกลับมาบอนสีก็เป็นสภาพแบบที่เห็นนี้เลย แล้วก็มาต่อด้วยอันนี้ อันนี้เป็นตะวันชิงภพนะคะ ตะวันชิงภพก่อนนี้ที่อัปเดตให้ดูก่อนนี้นะจะสวยมาก แต่ตอนนี้เขาไม่โดนแดดนะคะ สีสันเขาเลยเป็นแบบนี้เลยนี่ เขาเรียกว่าตะวันชิงภพนะคะ บอนสีที่น่าเล่นที่น่าสะสมอีกต้นหนึ่งเลยนะคะนี่ สีสันเขาสวยเนาะ เป็นบอนสีที่สวยมากนะ ก่อนนี้ตะวันชิงภพนี่ ใบเขาใหญ่ได้เท่ากับใบบัวเลยนะคะ ถ้าเราดูแลเขาเต็มที่นะ ตะวันชิงภพเนี่ยเป็นบอนเก่า เป็นบอนใบใหญ่ก้านดำนะคะ แล้วก็เป็นบอนเก่ามากๆเลยนะคะ นี่ก่อนนี้สวยมากๆเลย แต่พอเราไม่มีเวลาดูแลเขาสภาพก็เหมือนอย่างที่เห็นนี้นะ ดูโอ้เสียดายจังเลยอะ เนาะ พามาดูต้นนี้ อันนี้สูงประมาณ30 เซนติเมตรนะคะนี่ อันนี้เขาเรียกว่า หลวงราชเสน่หานะคะ ใบเขาใหญ่มาก แล้วก็โย่งมากๆเลย เดี๋ยวหนูจะตัดใบเขาทิ้งนะ เดี๋ยวหนูจะดูแลเขาใหม่ค่ะ ดูสีสันเขาเป็นบอนใบใหญ่นะคะ เป็นบอนใบใหญ่ บอนใบใหญ่ก้านยาว สีสันเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยดู แต่ละอัน โย่งหมดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เสียดายเนาะ ถ้าเขาไม่โย่งเขาจะสวยมากนะ หลวงราชเสน่หา สีสันเขางามงามงาม ดู นี่แหละบอนสีถ้าเราไม่ดูแลรักษาเขาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาเขาไม่โดนแดดนะ การกัดสีของเขาการเจริญเติบโตของเขาเขาก็จะโย่งและการกัดสีของเขาก็จะไม่สวยนะคะนี่ จริงๆเขาจะสวยได้มากกว่านี้อีกนะ หลวงราชเสน่หาเนี่ย อันนี้ได้แต่ใบใหญ่แล้วก็โย่งแค่นั้นเอง แต่กัดสีนี่ไม่ค่อยกัดนะคะ เพราะเขาไม่ค่อยโดนแดด แล้วก็มาต้นนี้อีกดูต้นนี้โย่งมากความโย่งของเขานะคะนี่ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ อันนี้เป็นเจ้าวังนะคะ ดูที่จริงสีสันเขาจะสวยมากๆเลยนะ ลูกของเจ้าวัง แต่ทีเนี้ยเขาไม่โดนแดดเหมือนที่หนูบอกไว้แหละสีสันเขาก็เลยเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะตัดทิ้งให้หมดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวให้เขาออกมาใหม่เนาะ มาดูแลเขาใหม่นะคะ สีสันเขาก็จะงามประมาณนี้เลยค่ะนี่ ที่จริงเขาจะสวยได้มากกว่านี้นะนี่ ดูสีสันเขา เนาะจริงๆเขาก็จะสวยได้มากกว่านี้แหละแต่ทีนี้เขาโยงเขาก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ ดูความยาวของเขา นี่ ดูความยาวของเขานะคะนี่เดี๋ยวเราตัดทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดทิ้ง แล้วก็ดูแลเขาใหม่เนาะ อันนี้เหมือนกัน เสียดายมากเลย นี่มาดูใบที่เราตัดทิ้งนะคะนี่ใบใหญ่ๆแบบนี้เลยแต่เราก็จำต้องตัดทิ้งนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเลี้ยงเขาใหม่นะคะจะเลี้ยงเขาใหม่ดูแลเขาใหม่เนาะใส่ปุ๋ยใส่ดินให้เขาใหม่ นี่ใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ดู เขาโย่งแล้วเนาะมันก็เลยจำต้องตัดเขาทิ้งนะนี่ แต่ละใบก็สวยสีสัน ดู อันนี้ก็ต้องตัดทิ้งนะนี่ สีสันเขางามงามงามดูเสียดายไหมเสียดายนะคะ นี่เพราะใบเขาใหญ่ดีนะแต่ว่าก้านเขาโย่งแบบนี้เลยนะคะก็ตัดทิ้งไปอันนี้เป็นแค่บางส่วนแค่นั้นเองนะคะ ค่ะก็หลังจากที่พามาชมบอนสีสวยๆของขยันเที่ยวชาแนลแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยวชาแนลนะคะคุณผู้ชมค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องจ้า <laughs>